อันนี้เป็นสามัญ64 ข้อ 2 เนาะคณิต1นะคะ เขาบอกให้ u เป็นแบบนี้ u ก็น้อยนิดมากเลยลูกเอ้ย 3 ตัว น่ารักกระจุ๋งกระจิ๋ง พิจารณาข้อความต่อไปนี้มีแบบนี้มาให้ แล้วเขาก็ถามข้อความข้างต้น ข้อใดถูกต้อง ถ้าเป็นเราเวลาเราทำเราก็จะใช้เช็ค choice เอาใช่ไหมว่าเราจะทำ choice ไหนก่อนถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าโจทย์มันมากระจุ๋งกระจิ๋งแบบเนี้ยจริงๆเราทำกขอคอเรียงมาเลยก็ได้นะ เข้าใจใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ ปัญหาคือ อ่ะ มองออกไหมแต่ละตัว ถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไง โจทย์แบบนี้คือโจทย์ตัวบ่งปริมาณที่มีตัวบ่งมาข้างหน้าตัวเดียวเนาะ แต่ข้างในมี2นิพจน์นะคะ2พจน์ อ่ะ เริ่มต้นหนูจะทำยังไง จำได้ไหมข้อความตรงนี้ ตรงนี้เขาบอกว่ามีบางตัวนะคะที่เอาไปแทนนะคะ ก็คือแทนที่ x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ก็ต่อเมื่อ 2x มากกว่าเท่ากับ1และเป็นจริง ความหมายก็คือเราต้องหาสักตัวหนึ่งอะค่ะ มาลองแทนค่า x แล้วดูว่ามันทำให้ข้อความนี้เป็นจริงไหม แค่บางตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นจริงก็คือข้อนี้สามารถเป็นจริงได้เลย แล้วเราก็ สามารถตอบได้เลยว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เขาบอกมาว่า u อ่ะคือ 2 3 4 นั่นหมายถึง x ที่เราจะเอาไปแทนค่าเนี่ย มันก็คืออยู่ในแค่ 2 3 4 แค่นั้นแหละ เข้าใจพี่เอ๋ใช่ป่ะ เราก็แทนแค่
ค่ะ
3 ตัวนี้พอนะคะ ข้อนี้ง่ายมาก ง่ายตรงให้ u มาน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกอไก่เนี่ยเราลองมาแทน x เท่ากับ 2 ก่อนเลย ที่ x เท่ากับ 2 เนี่ยลองดูดีว่าไอ้ x บวก 1 อ่ะ มันน้อยกว่า 5 น้อยกว่าเท่ากับ 5 หรือเปล่า ก็ 2 บวก 1 เป็น 3 ใช่ป่ะ เออ โอเค อันนี้ก็คือน้อยกว่า 5 แล้วก็เป็นอะไร เป็นจริง โอเคไหมคะ ทันไหม
อือฮึ
ทีนี้มันเป็นก็ต่อเมื่อแบบนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แทนเป็นอย่างนี้นะคะ ลบ 2x มากกว่า 1 ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น 4 มากกว่า 1 4 มากกว่า 1 ป่ะ ก็มากกว่า ก็เป็นแบบนี้
อือฮึ
แล้วเราก็มันเป็นบางตัวถูกไหม แสดงว่ามันก็เป็นจริงเลยตาม for some นะคะ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้อะไร
อืมอืม
ได้จริงนะคะ ได้จริง
ได้ได้
อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นกอไก่เราทำไม ถูก ใช่ป่ะ เราก็วิ่งไปดูที่ช้อยข้อไหนกอไก่ถูกมั่ง ก็ข้อไหนที่มันเป็นตามโจทย์มั่งก็คือกอไก่เป็นจริง อ่ะ ช้อย1ใช่ ถูกไหม กอไก่เป็นจริง
หนึ่งสองสาม
ข้อ2 ก็ใช่ ข้อ3ก็ใช่
ข้อห้า
อ่ะแสดงว่าเราทำอะไรไม่ได้
ก็ใช่
หนูเห็นป่ะ พอโจทย์ง่ายตัดช้อยแทบจะไม่ได้เลย ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูขอไข่กัน พอเป็นขอไข่เนี่ยเขาบอกว่า ทุกตัวนะคะของ x กำลังสองมากกว่า1นะคะ ทุกตัวของ x กำลังสองมากกว่า1ก่อน พี่เอกขอย้ายขอไข่มาทำข้างล่าง อ่ะ อันนี้มันทีละก้อน อันนี้จะง่ายเลย พอทีละก้อนแบบนี้เราก็แทนเลย ตัวแรก x มันอะไรล่ะ 2 ใช่ป่ะ แล้วก็ x เท่ากับอะไร 3 แล้วก็ x เท่ากับ 4 อ่ะ ครบใน u ละ เราก็จัด x กำลังสองมากกว่า1 มันก็กลายเป็นอะไร 2กำลังสองมากกว่า1ป่ะ 4 มากกว่า1ป่ะ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นจริงนะคะ ริวจำได้ไหม พี่เพิ่งนึกออกว่า เหมือนริวเคยพูดว่าริวจำเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ ถ้าพี่พูดแบบนี้พอได้ป่ะ
กำลังกลับมาครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
ถ้าจากตรงนี้เราเห็นน่ะ 3 กับ 4 เราจำเป็นต้องแทนป่ะ เอาจริง ต้องแทนป่ะ
อืมไม่ต้อง
มันเห็นอยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้อง
มันเห็นอยู่แล้วว่ายังไงค่าตัวนี้มันก็ทำไมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหม มันเป็นไปตามกฎของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างนี้เนี่ยเราก็สบายเลย ตรงนี้เราก็ได้เป็นอะไรแน่นอน คำตอบของมันก็คือเป็นจริง ถูกไหม เพราะเขาขอ for อะไร for all x
<coughs>
นะคะ ต่อมาเรามาดูในเงื่อนไขของ อันหลังก็คือ for sum นะคะ ของ x ลบ3มากกว่า1 ทีนี้ถ้าเป็นตัวที่2ของมัน x ลบ3มากกว่า1ถ้าที่ x เท่ากับ2ก็เป็น2ลบ1 2ลบ3มากกว่า1ป่ะ
ไม่
อันเนี้ยจะเป็นเท็จถูกไหม
ไม่
แต่ถ้าเป็น x เท่ากับ3 3ลบ3มากกว่า1ป่ะ
ไม่
มันถอยหลังเรื่อยๆ ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้เหมือนพี่เขียนไอ้นี่ไปนิดนึง อ๋อ พี่เขียนข้อบรรทัด อันนี้คือลบ1อันนี้ก็คือ1แบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเท็จ เท็จ เท็จ ซึ่งเป็น for อะไร for sum ถูกไหม ถ้าอย่างเงี้ยคือตอบอะไรเลย ตอบเท็จเลย สองตัวนี้มันจะต้องเอามาทำตามเครื่องหมายที่เขาขอก็คืออะไร ก็ต่อถ้าแล้วนะคะ
ไม่
จำได้ไหมจริงถ้าแล้วเท็จได้อะไร
ได้ได้ได้ ได้จริง เอ้ยได้เทส
ได้เท็จนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ขอไข่เป็นเท็จนะคะ ขอไข่เป็นเท็จ เราก็ต้องวิ่งไปดูที่ช้อย อันนี้กอไก่เป็นจริง วิ่งไปดูที่ช้อย ข้อไหนขอไข่เป็นจริงเราก็ทำไมเลยคะ ตัดทิ้งใช่ปะ
อ
อีกแล้ว ตรงนี้นะคะมันเมื่อกี้นี้เราทำมันได้อย่างนี้เนาะ แบบนี้นะคะเราก็เลยได้เป็นเท็จถ้าใครอยากรู้พี่เขียนอะไรต้องย้อนดูคลิปนะลูกต่อมา เราก็มาตัด choice กันใช่ป่ะตอนแรกที่เราตัดกันเนี่ยเราก็คือตัด choice 4ทิ้ง choice เดียวใช่ป่ะเพราะว่ากอไก่มันเป็นจริงมันรับกับทุกข้อเลยใช่ไหมคะทีนี้พอขอไข่เป็นเท็จเนี่ยตัด choice ไหนได้อีก choice 2 ทิ้งถูกไหม
ตัด ช้อยสอง
ช้อยสองช้อยสี่
กับช้อยห้า
ก็ช้อยห้า
2 4 5แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากถูกไหมเราก็ทำคอควายต่อเลยซึ่งคอควายอันนี้นะคะคือเป็น for some ข้างนอกแสดงว่าเราต้องแทน x ที่ตัวเดียวกันนะคะแล้วดูว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จเนาะลองมาทำดูคอควายx เท่ากับ2เนาะ เราก็ดูเลย x บวก2เท่ากับ x กำลัง2ไหมใช่อันนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่เรียกว่าเลขมหัศจรรย์เว้ยเลข2อ่ะ <laughs> เพราะว่า2คูณ2ก็ได้4 2บวก2ก็ได้4 2กำลัง2ก็ได้4ก็4เท่ากันแบบนี้โอเคไหมซึ่งอันนี้ก็คือได้เป็นอะไรเป็นจริงนะคะส่วนมาอันที่2ค่ะแทนเป็น2กับ x กำลัง2นะคะมากกว่า0น้อยกว่า0จริงๆอันนี้ไม่ต้องแทนก็รู้ไหม มีไหมบนโลกใบนี้แบบเนี้ย
อืม อืมไม่มี
x กำลัง2ยังไงก็ได้ค่าอะไร ค่าบวก
ค่าบวก
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเท็จเราก็เลยสรุปได้ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นจริงถ้าแล้วอะไรเท็จมันก็เลยตอบอะไร
เท็จ
ตอบเท็จนะคะเพราะฉะนั้นคอควายตอบเท็จแหมหลอกให้เราทำตั้งนานจริงตอบอะไรเลย
ตอบ ตอบข้อหนึ่ง
ตอบข้อ1
พี่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แล้วถ้า
ริวพูดดิ
ริวไปแทน สามอะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ลองแทน3ดิ มือไวไม่ได้ตอนนี้มันเป็นเท็จเราต้องลองแทนตัวอื่นด้วยลองดู ตรงนี้มันคือ3บวกอะไร บวก2ใช่ป่ะ เท่ากับ3กำลัง2ถูกไหม มันเป็น 5เท่ากับ9
ครับ
อันนี้มันเป็นเท็จโอเคโอเคเข้าใจเร็วแล้วซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเท็จแต่ตัวหลังยังไงมันก็เป็นเท็จอยู่แล้วถูกต้องไหมคือตัวเนี้ย
ก็เป็นเท็จ
ใช่ป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้โอเคดีนะที่ริวทัก แบบนี้ได้อะไรเลย
ได้เท็จ
ได้
เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้อะไร
ได้จริง ได้จริง
ได้จริงนะคะเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริงนะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคอควายเป็นอะไรเฉยเลย
คอควายเป็นจริง
เป็น
เป็นจริงนะคะโอเค แบบนี้นะคะ ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยพอเราทำข้อนี้ก็เลยตอบ3นะคะทีนี้จากตรงนี้ที่เราทำอ่ะมันก็ทำให้เราแบบกลับไปยังไงจะง่ายแค่ไหนก็อย่าลืมที่ concept เดิมของเขานะคะที่เรื่องของ การแทนค่า for all for some ในลักษณะของการแทน for all นะคะเราต้องหาตัวที่มาแย้งเพื่อให้มันเป็นอะไร เพื่อให้มันเป็นจริงแต่ถ้าเป็น for some เราต้องหาตัวมาแย้งเพื่อให้มันเป็นเท็จหนูเข้าใจใช่ป่ะfor some เนี่ยมันจะเป็นจริงง่ายนะคะแต่ for all เนี่ยมันจะเป็นอะไรนะเป็นเท็จยากคือเราต้องดูดีๆเหมือนอย่างที่ริวทักอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อพี่เอ๋ครับแล้วข้อสอง
อือหือ
ไอ้ตรง ข้างหลังอ่ะ
ขอไข่ใช่ไหมหนูพูดถึงขอไข่ใช่ไหมคะ
ถ้าริวแทน ได้ครับถ้าเกิด
ทำไมคะ
ริวแทน x เป็นห้าเหรอครับ
ไม่ได้ค่ะเพราะ u ได้แค่2 3 4
อ๋อ โอเคครับ
และในลัก
ริวลืมดู
นะคะแบบนี้และในลักษณะการแทนนะลูกพี่จะบอกเลยว่า สรุปนะคะตรงนี้เราจะเห็น pattern ของโจทย์2แบบก็คือโจทย์ของ ตัว for some ที่อยู่ข้างนอกสุดถูกไหมแล้วก็มีก้ามปูแล้วข้างในเป็น2นิพจน์แบบนี้ก็คือแบบกอไก่กับคอควายถ้าเป็นแบบนี้หนูต้องแทนที่ x ค่าเดียวกันเข้าใจใช่ป่ะ
เข้าใจครับ
แบบกอไก่กับคอควายอ่ะ แทน x ค่าเดียวกัน แล้วหาค่าความจริง ทันใช่ปะ
คันครับ
แต่ถ้าสมมติเป็นแบบอะไรแบบขอไข่ คือมันแยกตัวนะคะถ้าเป็นแบบขอไข่เนี่ยก็คือเราจะต้องทำไม แทนอะไรก็ได้ค่ะ หรือจะแทนเป็นตัวเดียวกันก็ได้แต่เวลามองแยก นะคะ ถ้าให้ง่ายหน่อยเวลาเราทำเราไม่แทนอะไรก็ได้อยู่แล้วแทน x ใช่ป่ะพอแทน x แล้วมองแยก มองแยกก้อนนะคะ เพื่อหาค่าความจริง ถามว่าแบบไหนง่ายกว่ากัน มันก็พูดยากเนอะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวประพจน์ที่อยู่ข้างในด้วยนะคะ โอเคเนอะ
ครับ ขอจดแป๊บนึงครับ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ย่อให้นะคะ พี่เอทวนนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าคำว่า for all กับ for some คืออะไร ข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย เพราะเขาให้ u เรามาแค่เซตของ 2 3 4 u คือเอกภพสัมพัทธ์หมายถึงว่าบนโลกใบนี้มีแค่ 2 3 4 แค่นั้น ไม่มีเลขตัวอื่น ไม่มีสิ่งอื่นนะคะ ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วเวลาที่มีตัวแปรอื่น เช่น x y z a b c d อะไรก็ตามกอไก่ขอไข่มาเนี่ย ก็คือจะต้องใช้สิ่งที่มีอยู่ใน U เท่านั้น อันนี้โอเคเนาะ พอเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เวลาที่เรานะคะจะต้องหาค่า ถ้าคำว่า for some x ก็คือตัว e กลับหัวแบบนี้ หมายถึงการที่เราอะค่ะ เอา u มาลองแทนนะคะ จริงๆ เวลาเราแทนค่าเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนม.4 เนี่ย เราจะแทนทั้งเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลย โอเคป่ะ แทน x เป็น 2 ทั้งสองข้าง แล้วก็หาค่าความจริงออกมา แทน x เป็น 3 ทั้งสองข้าง แล้วก็หาค่าความจริงออกมา แทน x เป็น 4 ทั้งสองข้าง แล้วก็หาค่าความจริงออกมานะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งอะค่ะ ใน 2 3 4 ที่แทนออกมาแล้วเนี่ย แล้วทำให้มันเป็นจริง มันจะตอบจริงทันที เพราะว่ามันมีแค่เพียงบางตัวเท่านั้นที่แทนค่าแล้วเป็นจริงได้เลย for some มันเอาแค่บางตัว มันไม่เอาทั้งหมด
คือถ้าเกิดบางตัวเป็นจริงก็คือเอาจริงเลยใช่ไหม
เอาเลย เจอตัวเดียวเป็นจริงคือเอาเลย for some คือเอาแค่บางตัว เดี๋ยวพี่จะหาคลิปโยนกลับไปให้นะคะ เอาแค่บางตัวก็คือ หมายความว่าอะไรก็คือ แทน x ตัวเดียว เป็นจริง ตอบจริง นะคะ แต่อย่างกรณีของข้อกอไก่อะคือ x อะมันมี2นิพจน์ 2 ก้อนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี 2 ก้อนแบบนี้หนูก็ต้องแทน x ที่ค่าเดียวกันทั้ง 2 ก้อน แล้วก็ดูว่ามันเป็นจริงไหม สมมติหนูไปสุ่ม ถ้าเกิด u มันใหญ่มาก สมมติเขาบอกว่า u เป็น1ถึง100หรือ u เป็นจำนวนจริง หนูต้องพยายามมองว่าตัวเลขตัวไหนที่มาแทนแล้วมันเป็นจริง โอเคป่ะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ แทนแล้วเป็นจริงคือตอบจริงเลย เอาบางตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น for some เขาจะมองแค่บางตัวหาให้มันเป็นจริงให้ได้ ทีนี้พอเรามาดูตัวที่มันเป็น for all for all จะยากหน่อย เมื่อกี้พี่เอ๋พูดไปรอบหนึ่งเราไม่รู้พูดผิดหรือเปล่า ก็คือถ้าเป็น for all เนี่ยคือเราต้องเอาทุกตัวมาแทนในความเป็นจริงนะคะ โดยหลักการเอาทุกตัวมาแทน นั่นหมายถึงแทนค่า x ทุกตัวแล้วมันจะต้องเป็นจริง คือสลับกับ for some ถูกไหมทันนะ
ค่ะ
ทันครับ
แต่ในความเป็นจริง ถ้าเกิด u ของเรามันเกิดเป็นจำนวนจริงขึ้นมา มันไม่ได้เป็น 3 ตัวนี้ มันเกิดเป็นจำนวนจริง จำนวนจริงคือเลขเราตอบไม่ได้เลยว่ามันมีกี่ตัวถูกไหม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องหา x อะค่ะ ตัวเดียวที่มาแทนแล้วตอบเท็จอะแล้วมันจะเป็นเท็จเลย คือหาตัวที่ขัดแย้ง กรณีของ for all อะมันจะเหมือนเวลาเราทำโจทย์ถูกผิดแล้วเราชอบหาตัวที่มันผิดมาแทนน่ะ ทันใช่ปะ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกเลขติดลบ เลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ย ว่าเวลาเราเอามาแทนแล้วมันจะได้เป็นเท็จอะเวลาเราทำพวกโจทย์ถูกผิดอะประมาณนี้ ซึ่งพอดี choice ข้อ2เนี่ยก็ดีนะ choice ข้อ2อ่ะไม่ใช่ choice ข้อ2ขอไข่อะค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราลองเอา2 3 4มาแทนใช่ป่ะ เราจะเห็นว่ามันแทนแล้วมันมากกว่า1ทุกตัว แต่กลายเป็นว่า เอ้ย พอเอามาแทนในตัวเนี้ย ใน for some กลายเป็นเท็จซะงั้น นั่นหมายถึงว่ามันก็จะมีตัวอย่างเหมือนกันที่ถ้า u เราเป็นอะไรเราแทนเนี่ย for some มันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะ มันก็เลยกลายเป็นเท็จ แทนกี่ตัวกี่ตัวก็เป็นเท็จ แต่อย่าลืมนะว่ามันยังต้องอยู่ใน u คืออยู่ในเอกภพสัมพัทธ์อยู่ โอเคไหม
อือฮึ
ริวโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเคเนอะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อ2จบแค่นี้ค่ะ